ไอ้ ดอก ดอก นี่ นี่แหมเจ้า นี่ นี่ ดอก โอ้ย เฮ้ย น้อง ตื่นเต้น งามงาม ดอกนี้ก่ำลังสวยเจ้า ดอกนี้กระปุกดอกดีเนาะ ได้ขึ้นพอเจ้า นี่ โอ้ย นี่ข้างบนก็มีเจ้า สาม สี่ ห้า ดอกตรงนี้
กิ๋นนมอะ
งัวกิ๋นนม
เออ กิ๋นแล้ว
งัวกิ๋นนม
มา มา เข้า
เจ้า สวัสดีเจ้า ป่ะ วันนี้แพงพาหาเห็ดจื้อเก่านะเจ้าเนาะ ตอนนี้เราเจอกันที่อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้า 2 วัน 3 วันตี้มา 2 วันตี้ผ่านมาแฮ่งหมานสุดเลย ป่ะ ลุ้นตวยกั๋นกับวันนี้แฮ่งอีกที หมานหรือเปล่านะเจ้าเนาะ กับป่านี้นะเจ้าเนาะ ป่ะ เห็ดผึ้งเข้าเจ้า เดี๋ยวดอกน้อยๆ งามเลยเนี่ย มาเจอเจ้า นี่ เห็ดแดง แดงก่อเจ้า นี่ ดอกเลย ก่ำลังงาม จุ่มเลยเนาะ นี่บนนั้นเจ้า บนนี้ดอก ดอกนี้ก็ดอกนี้ได้ เพ่ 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 ไหน ว้าย มือ เห็ดผึ้งเข้าเจ้า ดอกได้ก่อ ดอกได้อยู่นี่ อุ้ย ดอกงามอ่ะ นี่ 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 อีกดอกนึง ขาไปละ นี่ ทางนี้เลยค่ะเจ้า เอาเลยเจ้า ดอกเริ่มบานแล้วเจ้า แต่ว่าดอกยังแข็งอยู่นะ โอ้ ว้าย ดอกนะ ได้ก่อละ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้เจ้า เฒ่าล่ำปล่อยเชื้อ ดอกนี้ก่ำลังสวยเจ้า นี่เห็นเจ้า โอ้ย น้องเหย มาค่ะ ดอกสวยๆ ว้าย คอหัก มาได้ไหมเนี่ย ฮะ คิดว่าบ่ได้สักดอก แต่ว่ามันค่ำละ อุ้ย รับพี่น้อง อุ้ย มีแต่เห็ดผึ้งเข้า เหนียวน่ะ เนี่ย ดอกนี้ได้ ได้ ถ้าบานแล้วแข็งนี่เอาอยู่นะเจ้า ถ้ามันบ่เปื่อยนะ ข้างล่างนี่เจ้า ได้กระดาษดอกนี่ ดอกแข็งๆ พี่น้องเอ้ย ต้องคัดเด้อ ถ้าเปื่อยแต่อมน้ำนี่บ่เอานะเจ้า โอ้ย โอ้ย ดอกน้อย ตรงนี้ ทะเลาะ ดอกแข็ง โอ้ย นู่น นู่น หัว เห็ดละโงกเจ้า จ้ะ นั่นเลยพอ สองดอก ไข่ ไข่ นี่ใส่ก่อนเนี่ย ปอง บาด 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 เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงก ไข่ ดอก ดอก นี่ นี่เห็นเจ้า นี่ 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 ตก โอ้ย เฮ้ย พี่น้อง ตื่นเต้น เจอปาดน้องนี่มันได้ ไข่นี่ นี่ ปุ่นอีกสาม นี่ ไล่ ไล่มาเลย ไล่มาเลย เต็มมือนะ โอ้ย มองเดียว โอ้ย เห็ดผึ้งข้าว ใหญ่ ดอกกำลังสวยพี่น้อง ข้างบนก็มีเจ้า นู่นนู่นนู่น เจ้าข้าวเหนียว เห็นไหม ว้าย สองดอกตั้ง ว้าย มีข้าวใหญ่ เอาข้าวใหญ่ก่อน อายุ ยังเลย พอความงามเด้อ โอ้ย พี่น้อง นี่ ป้ากี่ดอก นี่สี่ดอก นี่ ไหนขึ้นพอหันเจ้า นี่ โอ้ย นี่ข้างบนก็มีเจ้า ตั้งอยู่บน นู่น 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 นู่นอยู่ไกลๆ เลยเจ้า สี่ สาม สี่ ห้าดอกตรงนี้ นั่นเป็นได้ ขอต่อกัน ตรงนี้มาเอาเจ้าเปื่อย สามดอกเจ้า ตรงนี้ได้ก่อ ตรงนี้บ่ได้เด้อ นี่พอ โอ้ย พี่น้อง เห็ดเผิ้งเฒ่า เหลืองมันเยอะมากเลยอะ ข้าวเหนียวอะ แต่ว่ามันเปื่อย เฮามาจ้าเนาะ โอ้ย นี่ก็ได้อยู่ ข้างล่างนั่นก็ได้ขนาดนี้ ลองนี่ได้ ถ้าบานแล้วมันแข็งเนี่ยได้อยู่ นี่ เอ้ย ขาเด้อ <laughs> ฟังเพลงเจ้า โอ้ย นี่เห็ดผึ้งเทียนแล้ว เห็ดละโงก เฮ้ย ป่านนี้กำลังจะออกเจ้า โอ้ย โอ้ มีไข่ พาด พี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยว ว้า กำลังเลย
จ่งไว้บ่
นี่ก่อนเด้อ นี่ก่อน นี่ก่อน สู้แล้วนี่ ว้า พี่น้องเอ้ย นี่ ไข่ เอาไข่นี่ น้อยแต่เขาปล่อยกันเนาะ เดี๋ยวสามดอกนี่ อุ้ย เอานี่ ที่เขากินได้เด้อ ที่เหลือนี่เขาปล่อยก่อนเจ้า เขาเป็นใหญ่ เพิ่งข้าว อุ้ย โอ้ ตาย ตาย นี่อีกดอกนึง ได้ดอกเดียวเจ้า ดอกนั้นเปื่อยละ โอ้ย เห็ดผึ้งดอกนี่ กระปุกลูกดีเนาะ เพิ่งเขียนดอกนี้พอแล้วเจ้า <laughs> ดอกใหญ่ๆ นี่ บ่ใจ้บานน่ะนี่ ดอกนี่นะ เนี่ย เหมาะ เหมาะเลยอะ แกงนี่หวานเลยเนี่ย อีกสองดอกเจ้า โอ้ ขา มาได้เปื่อย ไข่เห็ดละโงก เราจะตัดดูดิ กี่ดอก มา พี่น้องเลย ตั้ง งามงามงาม นี่ สองดอก เห็ดผึ้งขาลายนะ อู้ย บ่ได้ เป็นห้า ละโงก ละโงก ดอกกำลังกระบวย ออกเปื้อน นี่ไข่เด้อ นี่ที่ไข่ ไข่เดียว บาน บาน กำลังบานงามเนาะ เพิ่งเขียน ดอก เห็ดผึ้งเทียน โอ้ย นั่นก็จะหมาน เห็ดผึ้งเข้านะ
ดอก
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกนี่ เทียน อ้าย เห็ดละโงกเจ้า เห็ดที่สามดอก อ่ะ ทางดอก ดอกขนาดสวยๆ เด้ แต่เปื้อนเด้อ แตก นี่ ผึ้งข้าว นี่ดอกน้อยๆ ข้าว งอกละโงก พี่น้องเอ้ย
ดอกน้อยจัง
พาพี่น้อง เห็ดผึ้งเข้ากำพอละ เนี่ย เอาดอกไหนก่อน ดอกนี้เนาะ พาด เป็นจุ่ม เป็นหมู่ เลือกเลย นี่ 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 ขนาดดอกกำลังสวย
ได้ทากตัวหนึ่ง ได้ทากตัวหนึ่ง โอ้ เหยียบ เหยียบ เหยียบ
นี่ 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 นี่
โอ้ ดอกงาม
นี่ ทางนี้เจ้า
มันจะได้อยู่ใช่ไหม
ว้าย ดอกงามมาก ขึ้นมา ขึ้นมา สไลด์มาเจ้า ช่วยกันเก็บเจ้า นี่ พอละ เฮ้ย หมู่ใหญ่เลยแหละ ขาเปื่อย
ไปหาเห็ดผึ้งเข้าดีกว่า
นี่ นี่ ค่ะ หมู่ใหญ่ นี่ มาแล้ว มาช่วยกัน เฮ้ย เป็นหมู่ โอ้ย แดงกำลังจี ข้าว โอ้ย โอ้ย สมัครเจอแต่เห็ดเปื่อย เปื่อย เปื่อยเนาะ ขอแม่ตั้งนี้ก่อน มีสี่ดอกนี่แม่พี่น้องเอ้ย นี่ดอกแฟด อยู่กู้กันเลย แต่ยังมีอยู่นะจิ๋ว
ไหน
ปุ่นปุ่นปุ่นเอาเถอะ เอาได้ก่อน เอาได้ก่อนนี่ หลายอยู่นะ เฮ้ย กระจายกระจายเจ้า ดอกสวย แข็ง ได้เลย ฝั่งนั้นเจ้า นี่ดอกนี้ สอง สองดอก ข้างบนเจ้า เอาไปพูดกัน อันนี้ก็ได้อะ โอ้ย แม่กิน ดอกนี้นะ โอ้ย ดอกน้อยเจ้า หล่นแล้ว ส่งให้ตะกร้าใหญ่เลยไป
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ตั้งได้แล้วเหรอ ไม่รู้มันเปื่อยหรือเปล่า เออ ได้อยู่ ได้อยู่
เอาไปนะ บน
ไป ไป ว้าว เฮ้ย
นี่ เหยียบ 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 เหยียบ
ฮะ ไหน บ่เห็นดอกนี้ กระปุกลกมาก เออ นี่ความจริงกินได้นะเนาะ นี่เนาะ อ่ะ เอาไปหา
นี่ผึ้งขม
นี่ดอกใหญ่ นี่ ดอกใหญ่ นี่ ดอก อ่ะ ต่อ ขัดกัน ขัดกัน สุกสูงนี่ บานแต่มันแข็งว่ะ อยู่มาแถวนี้นะ เพราะว่า ดอกนี่ เฮ้ย หาหมดดอย เลย เจอแล้ว เฮ้ย ดอกหนึ่ง นึกว่ามดแต่ตะวาแล้วนะ เพิ่งตุ๊กตานะ อุ้ย ขนาดเด้ ดอกงามๆ เลยเจ้า ดอกงามมากๆ นี่แหละ เป้าหมายที่มานี่ <laughs> เป้าหมายได้ดอกเดียว ดอกขาจ้ะ เห็ดละโงกเจ้าหัน เห็นหันสามดอกก่อน โอ้ย ดอกขายาวเจ้า เห็ดละโงก ดอกกำลังน้อย นี่ สี่ดอก อยู่ใต้นี่ดอกหนึ่ง นี่ มา พี่น้องเอ้ย สี่ดอกเจ้า ดอกตุ้มๆ โอ้ย มีดอกหนึ่งเจ้า เอาออกเถอะ ถุงเท้ามันน้อย ออกจากป่ามาแล้วเจ้า ไป นี่ ออกจากป่ามาแล้วเจ้า มาดูผลงานการหาเห็ดเจ้าของเฮาสองคนนะเจ้าเนาะ บ่าวไทบ้านยังบ่ออกมาเตี้ย มาดูของแพงก่อนนะเจ้า เต็มตะกร้า เต็มตะกร้าพอดี ตะกร้าใหญ่เลยเจ้า เห็ดผึ้งข้าวนะ เห็ดตุ๊กตานะ เห็ดละโงกนะ น่ากำลังออกนะ เห็ดผึ้งเทียน เห็ดผึ้งข้าวก่ำนะ ส่วนมากคือเป็นเห็ดผึ้งหวานล้วนๆ เลยเจ้าเนาะ นี่เหมาะเลย นี่ ของน้องสาวเจ้า เหมือนกันนะ เห็ดชนิดเดียวกันเลยเจ้า เนี่ย ดู นี่ก็พูนตะกร้าเลย ฮ่า <laughs> เอาละเจ้าเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้า แพงก็ขอฝากคลิปเพียงเต้าอี้เจ้าเนาะ เอาความหมานมาฝากปี้ฝากน้องนะ ตะกร้านี่นะเจ้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า เดี๋ยวแพงว่าแพงจะเอาเห็ดถอนใส่ตะกร้าผ้าก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็เข้าไปหาต่อเนาะ จะเข้าไปสักรอบหนึ่งนะ คิดว่าน่าจะยังมีอยู่นะ ไป หมานมากๆ เลย